สวัสดีค่ะทำกับข้าวแบบบ้านๆตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ วันนี้คุณแม่ไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิววาฟเฟิลฮ่องกงค่ะเพื่อนๆ ท็อปปิ้งเยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ มีทั้งฝอยทองเยลลี่โกโก้ rainbow ข้าวโพด อุ้ยเยอะแยะมากมายค่ะเพื่อนๆ อ่า ถ้าไม่มีไส้นะคะ ยี่สิบเก้า บาทค่ะ หนึ่งไส้ถึง สอง ไส้ราคา สามสิบเก้า บาท สาม ไส้ถึง สี่ ไส้นะคะ ก็ราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ กรอบนอกนุ่มในนะคะเพื่อนๆ อ่า ไส้เยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นร้านเปิดใหม่นะคะ เป็นร้านเปิดใหม่ค่ะ อยู่พิกัดอยู่ที่ โลตัสนะคะ โลตัสอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะเพื่อนๆ เป็นร้านเปิดใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะ อ่าว่าวาฟเฟิลฮ่องกงนะคะ ว่าจะเป็นรสชาติแบบไหนนะคะ แต่ที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากค่ะเพื่อนๆ อ่าเดินผ่านต้องจอดแวะซื้อนะคะ เนี่ยค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าวาฟเฟิลฮ่องกงนะคะ เป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ อ่า มาดูกันเลยค่ะ ว้าวเพื่อนๆ หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะกลิ่นหอมมากเลยค่ะอ่ารสนี้ที่คุณแม่สั่งนะคะ ก็เป็นลูกเกดแล้วก็ช็อกโกแลตชิพนะคะ เพื่อนๆก็แวะไปอุดหนุนได้นะคะ ที่โลตัสวาปีปทุมนะคะ